อันนี้คือโปรแกรมออนไลน์นะครับของคุณหมอลูกค้าผมเองผมเอามาแบ่งปันนะครับฝึก 5 ท่า 5 นาทีไม่พัก โปรแกรมวันนี้นะครับผมจะเน้นช่วง upper body นะครับช่วงบนนะครับช่วงหัวไหล่ช่วงลำตัวนะครับโดยเฉพาะแขนนะครับเราจะทำให้กล้ามเนื้อส่วนนี้กระชับนะครับแล้วก็เล็กนะครับหลักๆลูกค้าผมก็คือต้องการตัวเล็กอุปกรณ์ที่ใช้นะครับดัมเบล1กิโลหรือว่า2กิโลก็ได้เอาแค่นี้นะครับอย่าหนักกว่านี้นะครับท่าแรกนะครับเราจะเล่น60วิต่อเนื่องนะครับเน้นความเร็วนะครับทำเหมือนคล้ายๆตี battle rope นะครับตีเร็วๆถ้ามันง่ายไปนะครับให้ย่อลงเกร็งต้นขาด้านหน้าด้วยนะครับยิ่งตียิ่งย่อยิ่งทำให้ heart rate สูงขึ้นนะครับตีเร็วๆนะครับต้องตีเร็วแค่ไหนถึงจะเหนื่อยนะครับลองทำตามดูนะครับถ้าผู้ชายเนี่ยอาจจะเพิ่มน้ำหนักได้นะครับท่าที่1ทำต่อเนื่อง60วินาทีนะครับห้ามพัก ไม่ไหวก็ช้าลงแต่ห้ามหยุดนะครับทุกคนทำให้เร็วกว่านี้ทำให้เร็วกว่าผม นะครับแล้วมันจะกระชับนะครับแล้วมันจะดึงไขมันไปใช้นะครับท่าที่2นะครับผมจะเน้น shoulder press ลงมา rotator cuff คว่ำศอกลงข้อศอกต้องสูงพอดีกับหัวไหล่นะครับอันนี้จะฝึกหัวไหล่แล้วก็แขน ทำเร็วๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นจำนวนครั้งไม่ต้องไปนับนะครับจับเวลาไว้อีก60วิ เคลื่อนไหวเร็วๆนะครับน้ำหนักเนี่ยมีผลมากๆเลยผู้หญิงผมว่าน่าจะได้ไม่เกิน 1-2 กิโลนะครับอันนี้ตัวอย่างผมเล่นแค่2กิโลยังร้อนวูบวาบเลยนะครับลองดูนะถ้าใครแข็งแรงลองเพิ่มเป็น3กิโลได้นะครับแต่ผู้หญิงไม่แนะนำเกิน2กิโลนะ เล่นท่านี้อีก60วินะครับท่าที่2ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะครับทำให้เร็วทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับไม่เน้นโฟกัสเน้นกระชับแล้วก็ลดไขมัน นะครับเวลาเล่นให้ยืนเล่นนะกางขานิดนึง นะครับโอเคท่าที่3เราจะถือดัมเบลนะครับขนานหัวไหล่แล้วชกไปซ้ายขวานะครับหรือว่าถ้าชกมวยเขาเรียกว่า one two นะครับชกต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ยากขึ้นย่อขาลงต่ำๆแล้วมองไปข้างหน้า เล่นนะครับ60วินะครับลองดูด้านข้างดูเห็นไหม one two ชกในระดับหัวไหล่หรือว่าสูงกว่าหัวไหล่นิดนึงได้นะครับเอาให้พอดีกับสายตาห้ามต่ำกว่าหัวไหล่นะครับยิ่งต่ำยิ่งง่าย นะครับทำต่อเนื่องหายใจเข้าออกปกตินะครับเป็นการสร้างกล้ามเนื้อแบบกระชับกระชับหรือว่าลดไขมันช่วง upper body นะครับทำให้เร็วนะครับถ้าใครไหวเนี่ย speed ได้เลย ท่าที่3นะครับยังไม่ได้พักนะครับทำต่อเนื่องนะครับ1 2 3ทุกท่าที่ผมสอนนะครับผมเล่นมาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่าต่อไปนะครับท่าที่4นะครับผมจะแบ่งเป็น 4.1 นะครับหมุนแขนไปข้างหน้าถือดัมเบลนะครับทำช้าๆท่านี้จะเมื่อยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะได้แค่30วิ นะครับทำวงกลมเล็กๆนะครับไม่ต้องกว้างมากยกแขนขนานหัวไหล่แล้วก็หมุนไปข้างหน้านะครับถ้าเรากางขากว้างมันจะ support ได้ดีขึ้น นะครับเชิดหน้าขึ้นมองตรงๆค่อยๆหมุนเป็นวงกลมนะครับเขาเรียกว่าตามเข็มนาฬิกา นะครับใครที่ไหวนะครับทำ30วิแล้วก็ ย้อนกลับ reverse นะครับเรียกทวนเข็มนาฬิกาอีก 30 วิ ห้ามพักนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะร้อนวูบวาบนิดนึงนะครับ หัวไหล่ แขนนะครับ มองไปข้างหน้าตรงๆ หายใจเข้าออกยาวๆนะครับ ท่าที่ 4 นะครับ ผ่านมาแล้วทั้งหมด 4 นาทีนะครับทำต่อเนื่องห้ามพักนะครับ ท่านี้จะรู้สึกที่หัวไหล่มากกว่าแขนนะครับ แต่ก็เป็นกล้ามเนื้อ support ที่ดีนะครับ ท่าที่ 5 นะครับ หายใจแป๊บนึง เล่นต่อเหมือนกันอย่าเพิ่งพักนะครับ ชกซ้ายขวานะครับ แล้ว twist นะครับ เกร็งหน้าท้องไว้นะครับ ชกออกด้านข้างเลยนะครับ ชกมือขวาไปทางซ้าย ชกมือซ้ายไปทางขวา บิดตัวแรงๆ เกร็งหน้าท้องนะครับ ใครที่มึนหัวนะครับ มองมาตรงๆ ไม่ต้องเอาหัวไปด้วยนะครับ มองแต่ตรงๆมองไปข้างหน้าแต่บิดแค่ตัว โปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ลดขนาดไซส์ตัวลงนะครับ ให้เล็กแล้วก็กระชับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่เลือกจะต้องเบานะครับ เล่นต่อเนื่องนะครับ ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งรอบก็จะมี 5 นาทีนะครับ พัก 2 นาทีนะครับ ท่าหนึ่งเนี่ยเราจะเล่นประมาณ 60 วินะครับ อย่าลืมนะผมทวนอีกรอบหนึ่งทำต่อเนื่อง 5 นาทีนะครับ 5 ท่านะครับ พัก 2 นาที ใครสายแข็งนะครับ พัก 1 นาทีพอนะครับ เล่นแบบนี้ 6 รอบนะครับ ใครไหว 7 รอบนะครับ ลองดูนะ พอออกกำลังกายเสร็จแล้วเรา cardio ต่ออีก 30 นาทีนะครับ ลองทำตามดู cardio เนี่ย 30 นาทีเน้นเดินเร็วนะครับ เดินเร็วเดินชันเลยนะครับ ถ้าประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ย มันจะได้ประมาณ 180 ถ้าเราจะได้ 200 แคลอรี่เนี่ย เราต้องทำประมาณ 70 นาทีนะครับ ฟังดูแล้วเครียดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจนะครับ กว่าจะได้ 200 แคลนะครับ ชาไข่มุกแก้วหนึ่ง 400 แคลอรี่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจแคลอรี่ ทำมันทุกวันดีกว่า ทำตามโปรแกรมครับคุณหมอ